สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile Oppo A6x จะตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องยังไง โดยใช้นิ้วเดียว การตั้งค่าแท็บเมนูลัดด้านบน การตั้งค่าปุ่มนำทางด้านล่าง การตั้งค่าการโคลนนิ่งแอปเล่นเฟซ2เฟซไลน์2ไลน์ตั้งยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับมาดูวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปัญหามันก็คือนี่ครับ ทุกรุ่นนะที่เป็นรุ่นใหม่ๆ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ พอเรากดแช่ มันจะขึ้นคำสั่งเสียง Gemini บางท่านก็ชอบ บางท่านก็ไม่ชอบ ส่วนตัวไม่ชอบแบบนี้นะครับ การจะปิดเครื่องต้องใช้ 2 นิ้วในการปิด 1 2 3นี่ครับ กดปุ่มเร่งเสียง ปุ่ม power พร้อมกันแช่ บางท่านกดผิดกดถูกนะครับ กลายเป็นแคปจอไปอีกนะ มาครับ มาดูวิธีการแก้ไขกันได้เลย เข้าไปที่การตั้งค่านะครับปึ๊บ พิมพ์ที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ปอป้าสระอุ ไม้เอก มอม้า ปุ่มนะครับ พิมพ์คำว่าปุ่มปึ๊บ เลื่อนหาคำว่า กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ปึ๊บ นี่ครับ โดยปกติมาจากโรงงานนะครับเขาจะเซตมาที่ผู้ช่วยทางดิจิทัลก็คือ Google นะครับ ให้เราคลิกไปด้านบนเลยนี่ครับปึ๊บปิดดูนี่ครับ การปิดเครื่องก็จะง่ายขึ้นใช้นิ้วเดียวในการปิดเครื่อง เราจะรีสตาร์ทหรือว่าปิดเปิดเครื่องได้เลย ถ้าเราจะใช้ Gemini ใช้ยังไงนะครับ กดเข้าแอป Gemini เลย แล้วก็นี่ครับปุ่ม Home แช่นะ เปิด YouTube หน่อย นี่ไหมครับคำสั่งเสียงก็จะนำพาเราไปที่ YouTube โดยไม่ต้องเข้าแอป YouTube เลยง่ายขึ้นไหมครับนะครับ อย่างที่2นะ การตั้งค่าแถบนำทางด้านบนปึ๊บพอเราลากลงมานะครับ มันจะมีแถบเมนูที่เอาไว้ให้เราใช้งานง่ายๆแบบนี้ แต่บางท่านนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ Hotspot นี่ครับหรือ QR Code พวกนี้ไม่ได้ใช้นะ ต้องการใช้อย่างอื่น เช่นว่าพวกบันทึกหน้าจอ หรือว่าแคปหน้าจอเข้ามาแทน ตั้งค่ายังไงนะครับตอนที่เราลากลงมานะครับปุ๊บนี่ครับ ให้เรากดรูปนี่นะเป็นดินสอปุ๊บนี่ครับ มันก็จะมีลบด้านบนคือเอาออก อันนี้คือกดมันจะเด้งเข้าไปเลยนะครับเอา QR ออกไม่ได้ใช้นะครับ การรักษาความปลอดภัยไม่ได้ใช้ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ใช้ ระบบควบคุมอุปกรณ์ไม่ได้ใช้เลยนะครับตำแหน่งใช้ไฟฉายใช้ Hotspot ใช้นะครับ เอานี่ครับบันทึกหน้าจอปุ๊บกดเข้าไปเลยเห็นไหมครับ โอเคคือเลขใช้บ่อยนะครับนี่ครับกดเข้าไปเลยนี่ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ ต่อมากดเสร็จสิ้นนะครับปึ๊บนี่ครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กดเสร็จสิ้นด้วยนะปึ๊บนี่ครับ 3นะครับ มาดูวิธีการตั้งค่าแถบด้านล่างเห็นไหมครับ ปุ่มกดกลับ ปุ่ม Home ปุ่ม Back บางท่านนะครับไม่ชอบแบบนี้ บางท่านชอบปุ่มกดกลับไปอยู่ด้านนี้เข้ามาตั้งค่านะครับปึ๊บนี่ครับ เลื่อนหาครับเลื่อนหา ระบบและอัปเดต ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกหาคำว่า การนำทางระบบ 1 2 3นี่ครับ มันก็จะมีให้เลือกนะ เป็นแบบท่าทางปึ๊บแบบท่าทางก็คือเห็นไหมครับ มันจะไม่มีปุ่มแล้ว หน้าจอก็จะดูโล่งดูสวยแต่ว่าการใช้งานก็แล้วแต่ความถนัดคล้ายๆของ iPhone นะครับ กดมาอย่างนี้เห็นไหมครับ กดแช่แบบนี้ขึ้นมา มันสามารถปัดแอปได้ โอเคนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบแบบนี้ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะติ๊กนี่ครับ ปุ่มกดกลับด้านซ้ายได้เลยเห็นไหมแล้วก็ติ๊กแบบนี้ปุ่มกดกลับมาด้านขวา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใช้คำสั่ง Gemini นะครับ แช่ให้เราติ๊กปิดตรงนี้นะครับปึ๊บพอเรากดแช่นะครับ1 2 3คำสั่งเสียง Gemini ก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ แต่ก็ดูแล้วมีประโยชน์นะตรงนี้นะ ไม่เกะกะนะครับ ติ๊กไปเลยนะ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งค่าการนำทางระบบ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการโคลนนิ่งแอป การโคลนนิ่งแอปให้เพื่อนๆโหลดแอปรอไว้เลยนะครับ อย่างเช่นพวก Facebook Messenger Line IG พวกนี้นะครับเราจะมาลุ้นนะครับว่ารุ่นนี้นะ A6X สามารถโคลนได้กี่แอป ยังไม่เคยเข้าไปโคลนเหมือนกันนะครับลองดู โหลด Line หน่อยปุ๊บนี่ติดตั้ง IG ปุ๊บติดตั้ง TikTok มีแล้วนะครับ โอเคครับ มาเริ่มดูวิธีทำกันได้เลย ในระหว่างโหลดแอป เข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3ให้เราเลื่อนหาคำว่าแอปนะครับ 1 2 3สังเกตนะครับจะมีคำว่าตัวโคลนแอป 1 2 3ปึ๊บนี่ครับ ยอมรับและดำเนินการต่อ 1 2 3สำหรับรุ่นนี้นะครับ สามารถโคลนได้สูงสุด 2 แอป รองรับแค่ 2 แอปเท่านั้นส่วนตัวมี Facebook 2 บัญชีนะครับปึ๊บนี่ครับ กดเลยนะครับ สร้างแอปที่โคลน โอเค ต่อมา เมื่อมีเฟซ2เฟซ Messenger จะแยกกันแชทไหมนะครับเป็นไลน์แล้วกันนะครับ 1 2 3นี่ครับ ตอนนี้ได้แค่ 2 แอปนะครับ แอปที่ 3 ไม่ได้แล้วนะ TikTok ยังไม่รองรับนะครับ IG รองรับ Messenger รองรับ ไปดูหน้าจอหลักกันเลยนะครับ อันนี้คือไลน์หลัก สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คือไลน์ที่โคลนเฟซหลักนะครับ เฟซที่โคลนเราสามารถแยกบัญชี Gmail นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะ เป็น 2 เฟซครับ เห็นไหมครับ นี่สามารถป้อนเข้าไปได้เลย เพื่อนนะอยากดูคลิปสั้นนะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหามือถือเจอปัญหาระหว่างงานนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับ ทางแอดมินจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ ลงผ่านทางนี้นะครับ สามารถไปกดติดตามหรือว่ารับชมได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ